ตอนนี้เรามาถึงที่ตลาดแล้วนะฮะตลาดสดเนี่ยเทศบาลเมืองเสนาแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีอะไรกินหรือเปล่าทุกคนเราไปดูฝั่งด้านนี้ดีกว่ารู้สึกด้านนี้ของเราเป็นเจ็ดหกสาม <laughs> กลัวลืมรถ นี่ตลาดสดนะครับตอน กี่โมงกันเนี่ย เจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้าแล้วเนี่ย แต่ว่ามันยังมืดอยู่เลยมันเย็นไง อากาศมันหนาวหนาวเย็นเย็นอ๋ออันนี้เขาเป็นแบบตลาดผัก นู่น ตลาดผักเดี๋ยวเราไปหาของกินก่อน โอ้ยมันด้านนู้น ไปทางนี้ไปทางนี้ ไปหา ไปหาของกินกินอะไรดีอุ้ยขนม อุ้ยขนมหวานด้วยอะ ทุกคน ตลาดสด อ๋อแต่ว่าตลาดสดเขาอาจจะไม่ได้กว้างมากอะ นี่ อุ้ยมีแบบอันนี้ด้วยอะข้าวโพด <laughs> แต่ว่ากินกาแฟไปแล้วอะตอนเช้ามันแน่น อุ้ย ขนม หวานเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้เขาเดินกัน เราจะกินอะไรดีอะทุกคน อืม ตลาดสดบ้านเพน ปลาปลาปลา ว้าวนี่มีปลาด้วย อืมนู่นมันยาวไปถึงนู้นเลยอะ เดินไปได้เรื่อยๆ แต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี เฮ้ยมันเป็นของสด ร้านขนมอะไร อืมอืมอืม นี่เดินไปนู่นได้เลย ส่วนมากก็จะเป็นผักผลไม้ทั่วไปเนาะมะม่วง มันยาวไปถึงนู่น เอ๊ะเขาไม่มีแบบร้านนั่ง นั่งแบบเป็นข้าวนั่งนั่งกินอย่างนี้เหรอ กุ้งโลละร้อยแปด อ๋อสุดแล้ว <laughs> สุดทางนี้แล้วหมดแล้วนี่ทางนี้ คือตอนนี้คืออยู่ที่ตลาดเมืองเสนานะครับตลาดเช้าเสนา โรตีห้าบาทเนี่ย หลวงพ่อสาธุ หมดแล้วมั้งเนี่ย อืม นี่อะไรอุ้ยอุ้ยตาลตาลเชื่อม ทุกคนตาลเชื่อมน่ากินมาก อันนี้มะขามป้อมยี่สิบบาท อุ้ยกล้วยกระหวีละยี่สิบห้า หมดแล้วเนี่ยสุดทาง เราต้องย้อนกลับทางเดิม ถ้าไม่มีอะไรกินก็คือไปเลย อันนี้มาเดินเล่นอุ้ยมะเขาควาย ไม่ใช่อันนั้นมันอีกอันนึงอันนี้เขาควายเฉย เดินย้อน ก็ถ้ามีถ้ามีข้าวก็ค่อยซื้อข้าวถ้าไม่มีข้าวเราก็ไปเลยเข้าอยุธยาไปหากิน อยุธยาจะว่าจะไปไหว้พระ เออไม่รู้จะทันหรือเปล่านะเพราะต้องคืนรถสิบโมงเช้า เราจะมัวแต่ <laughs> แต่ละแต่แต่ เราต้องคืนรถสิบโมงเช้า แล้วจะไปไหนต่อก็ยังไม่รู้เลยแล้วคือแบบ เตรียมเสื้อผ้าเตรียมอะไรมาแบบกระ กระเป๋าเดินทางใหญ่เลยอะ <laughs> คืออยู่ได้เป็นอาทิตย์อะ เสื้อผ้าแต่ว่า เริ่มขี้เกียจแล้วอยากกลับบ้านแล้ว <laughs> มาเมื่อวานนะแล้วก็คือวันนี้อยากกลับบ้านแล้ว <laughs> เตรียมเสื้อผ้ามาเยอะเชียว เดี๋ยวลองเดินดูกันแต่เขาเป็นผักนะ เขาเป็นตลาดสดไงเขาไม่ได้แบบเป็นตลาดของกินเยอะขนาดนั้นนะอุ้ยขนุน อุ้ยผักสดเยอะมากเลยมะนาวก็อยู่ที่สามตะกร้าห้าสิบบาทเฮ้ยน้องแมว น้องแมวเห็นน้องแมวข้างล่างปะ <laughs> ไข่นะฮะไข่ก็มีอุ้ยน้องแมว อืม หาอย่างกินดีอ่ะ เธอมันมีแต่ของสดเธอ ปูปลา ปลาคุณป้า มีแต่ของสดเธอ ไป อันนี้ก็หมูสะเดาก็มีนี่สะเดาสะเดา เออปลาก็มีเนี่ยปลาอ๋อด้านในก็มีเหรอ เฮ้ยด้านในก็มีอีกนิดหน่อยอีกอีกอีกนิดหน่อยด้านในก็มี เดี๋ยวเดินก่อน เดินมั่วๆไปก่อน <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรกินนะ ตลาดสดเด้อเธอ เอ๊ะเขาไม่มีเป็นแบบ ร้านข้าวที่ว่าสามารถนั่งกินได้เลยเนาะ ไม่มีเลยเนาะ เป็นแบบว่า อืม เขาเป็นร้านอาหารเป็นร้านอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้เป็นห้องน้ำแน่เลยอะ ห้องน้ำของตลาดไม่มีอันนี้ออกมาก็เป็นแบบลานจอดรถแล้ว นะ ไม่มีได้ล่ะ เออโอ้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 หมดแล้วหมดแล้ว นี่อันนี้คือเราอยู่ยังอยู่เสนาอยู่นะเดี๋ยวเราจะต้องขับแบบเข้าไป ในอยุธยา โอ้ยแต่หนาวอยู่มันไม่ได้หนาวมากอะมันเย็นแค่มันแค่เย็นเย็น อากาศมันแค่เย็นเย็น มะละกงมะละกอเอาเป็นผักตอนนี้เป็นตลาดผัก อืม ยี่สิบบาทผักผักก็แบบสิบบาทยี่สิบบาทเนาะนี่มะละกอโลละยี่สิบ ไม่มีเลย ว่ามีของกินด้วยล่ะ แต่ก็ กินกาแฟไปสองแก้ว <laughs> ก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้หิวมาก แต่ว่าก็ เดินดูเผื่อแบบมีอะไรน่าสนใจแปลกๆมีอะไรแปลกๆเราก็จะซื้อกิน ผักพืชผักธัญพืชอุ้ยจานละยี่สิบ มะนาวยี่สิบยี่สิบ อืม ตลาดสดหรือว่าเราต้องไปตลาดไหนอะที่มันจะมีอู้หูปลา อู้ปลาแบบเต็มเลยทุกคน ปลาปลาช่อนปะ ปลาสลิดด้วย อุ้ยด้านนี้เป็นปลาแบบ ว้า อุ้ยน้องเต่า โอ้ปลาแบบเยอะมากตัวนี้ กุ้งสิบห้าบาท กุ้งหอยปูปลา อุ้ยด้านนี้ก็มีด้านนี้ก็มีนี่นี่นี่ โอ้ยมีมีกบด้วยนะทุกคนปลาอุ้ยปลาเป็นถุงใหญ่ๆอ๋อนี่ไง ร้านแต่ว่ามัน อุ้ยพอมีอันนี้ด้วย แต่ว่ามันดูกินเยอะไปอะมันเป็นก๋วยจั๊บปะ ปลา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  อืมอันนี้ใส่บัวใส่บัวอุ้ยไม่มีแล้วอะทุกคนตรงนั้นก็คือหมดแล้วมีอยู่ร้านเดียวที่มันเป็นแบบร้านอาหารเนี่ยถนนขจรเสนานะฮะอยู่ตลาดเสนาอุ้ยใหญ่อยู่นะตลาดเขาอะ มีปลามีกบมีอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวขอเดินดูนะ มีอะไรอีกหรือเปล่าหมดแล้ว อ๋อทางนี้ก็หมดแล้วทางนี้ก็เป็นแบบว่า ทางกลับ หรือว่าเราจะไปกิน ไปกินในนู้นเลยไปกินในอยุธยาไปเลยเพราะว่าว่าจะไปแบบ มันจะผ่านวัดชัยอยู่ก็ว่าจะแบบไปนั่งคาเฟ่วัดชัยเล็กเล่นเล่นเล่นอยู่นะ เล็กๆเล็กน้อยถึงปานกลาง อืมน่าจะประมาณนี้แหละคิดว่าเนาะ อ๋อนี่ด้านในก็มีแบบของ อันนี้เราจอดรถไว้ตรงนี้เมื่อกี้ เอาไปดูอีกฝั่งปะ เมื่อกี้แบบเราให้ดูฝั่งทางขวาแต่ว่าฝั่งทางซ้ายเราจึงไม่ได้บุกดูเทศบาลเมืองเสนาอันนี้คือตลาดสดหนึ่งตลาดสดสองส่วนมากเขาจะอยู่กันฝั่งตลาดสดสองเยอะ ตลาดสดหนึ่งก็อาจจะแบบไม่ได้เยอะมากเนี่ยแบบรู้สึกว่าพี่ที่พักที่เดียวกันเขาก็มาตลาดสดเหมือนกันอะ เฮ้ยมีขนมจีนด้วยแต่ว่าเขาเป็นซื้อซื้อกลับบ้านนะขนมจีนตรงนั้นนะ เนี่ยฝั่งเนี้ย อ๋ออันนั้นก็มี ไม่ใช่อันนี้มอเตอร์ไซค์รับจ้างอันนี้ขนมห้าบาท ไปเธอขนมห้าบาทอะแต่ว่าเราเราจะไปแล้วไงเราไม่ได้กลับไปที่พักไง เนี่ยขนมแบบขนมนมเนย มีแต่ขนม โอ้ยเนี่ยแบบโอ้ยดูนู่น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  เฮ้ยขนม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 หวานอ๋อประมาณนี้เอ้ยกินอันนี้ดีกว่ากินอันนี้ดีกว่า นี่เราจะกินอันนี้ โทษครับ นี่ อันนี้ขายไงครับ
หกชิ้นยี่สิบ
เอาเอายี่สิบครับ
มันม่วงกับฟักทองรวมนะ
เอารวมเลยครับ ว้ายน่ากินมาก เราได้แล้วนะฮะก็น่าจะประมาณเท่านี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปในอยุธยาอยู่ดีก็เดี๋ยวค่อยไปหาข้าวกินที่อยุธยาต่อ ก็จะเดินทางอีกประมาณสามสิบกิโลนะครับ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงก็น่าไปถึงไม่เกินแบบแปดโมงหรอก ไปเดินทางเลยก็คือกินไปด้วยแล้วก็ <laughs> ขับไป นี่นี่นี่รถเรา ก็เสนาก็น่าจะประมาณนี้เลยนะทุกคน อุ้ยออกไปทางนู้นแบบว่าไปพาไปดูบรรยากาศแบบทุ่งนาไหมไม่ต้องดูแล้วมั้ง ไม่ต้องดูแล้วมั้งไป กลับกลับกลับ นี่ ซื้อมาเมื่อกี้ อืม อันนี้มาอันนี้ฟักทองนะฮะ ก็คือแบบ ฟักทองก็ทำเป็น แพนเค้กทำเป็นบ้าบิ่นอะไรเงี้ยเนาะ หืม ฟักทองอร่อยนะ อร่อยดี